สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวพาชมรถแต่งสวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Xpander Cross นะคะ โมเดล Year 2022 คันนี้เลยค่ะ คันนี้ลูกค้าจบโปรดาวที่ 19,900 บาทตามโปรเลยนะคะ เดี๋ยวเหมียวไล่ชมแต่ละจุดเลยว่า คันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มบ้างสำหรับโปรดาวเท่านี้นะคะ ไล่ชมแต่ละจุดเลยค่ะ ที่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ จะเป็น Xpander Cross นะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถนะคะ ถัดลงมาค่ะจะเป็นตัวทรงสเกิร์ตนะคะ ทรง Sport Rider M ทรง V2 ค่ะ จริงๆ ทรงนี้เขาจะมีหูแดงนะเห็นไหมเอ่ย จริงๆ เขาจะเป็นหูแดงนะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าไม่ชอบหูแดงให้เหมียวพ่นเป็นสีดำให้นะคะ ก็เหมียวก็จัดให้เลยนะคะ ตามคำขอค่ะ จัดให้ตามคำขอ มาที่ด้านข้างนะคะ สิ่งที่เห็นเด่นชัดก็จะเป็นบันไดข้างนะคะ แบบนี้เลย บันไดข้างถ้ารถเป็นสีเข้มเหมียวจะใส่ให้เป็นลายนี้นะคะมันจะเข้ากับตัวรถนะคะทำให้รถดูดุขึ้นนะคะ ดูใหญ่มากขึ้นนะคะ ด้านข้าง มีกันสาดนะคะ ด้านข้างมีกันสาดให้4ชิ้นตรงรุ่นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมาจะเป็นตัวฟิล์มเซรามิกรอบคันค่ะ เลือกความเข้มได้นะคะ 40 60 80 แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย มาที่ใกล้ๆนะคะ ตรงเบ้ามือจับนะคะเหมียวแถมให้เป็นเบ้ามือจับลายเคปล่าของศูนย์แท้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมาพามาชมที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเบลเปิดประตูแป๊บหนึ่งมาที่ด้านหลังนะคะ สิ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยคือนี่เลยค่ะเบลแถมให้ลูกค้าทุกคันนะคะ น้องยิ้มแฉ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นน้องก๊อตจิน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวผ้าคลุมรถนะคะ กัน UV ได้ 100% เช่นเดิมนะคะ ถัดลงมานี้แสงมันจะไม่ค่อยพอแล้วถัดลงมาตัวนี้จะเป็นพรมนะคะ เป็นพรม 6D VIP แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกาแฟด้ายครีมค่ะ ถัดลงมานะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตทรง Sport Rider M นะคะ ทรงใบไม้พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวมาที่ด้านในเบาๆนิดนึงนะคะ ด้านในจะเป็นตัวจอ Android นะคะ แล้วก็จอเพดานขนาด 12 นิ้วนะคะ คันนี้จบดาวตามโปร 19,900 บาทไม่เก็บเพิ่มนะคะ ลูกค้าซื้อคนเดียวไม่ต้องกู้ร่วมด้วยนะคะ ไฟแนนซ์อนุมัติภายใน 2 ชั่วโมงเลยรวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะมารับที่โชว์รูมเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ทัก inbox เมลมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะกด LINE ID เมลมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมลทำรายละเอียดให้เลยนะคะ รถมีพร้อมส่งมอบทุกสีทุกรุ่นนะคะ ยังไงลูกค้าสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ น้องกจิบ๊ายบาย